สวัสดีค่ะบัสค่ะรีวิวบ้านและที่ดินขอนแก่นนะคะวันนี้จะพามาดูบ้านใหม่นะคะเนื้อที่กว้างมากขนาด1งานหรือว่า100 ตารางวานะคะก็คือบ้านหลังนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อน สนามหญ้านะคะใครต้องการบ้านแบบชานเมืองแล้วสนามหญ้าแบบเยอะๆนะคะไว้ให้ลูกเล่นนะคะหรือไว้ปาร์ตี้ก็ได้เนี่ยค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด1งานเหมือนที่แจ้งเมื่อกี้นะคะหน้ากว้างหน้าบ้านนะคะอยู่ที่23 เมตรลึก16 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะลึก16 เมตรตรงพื้นที่ด้านข้างที่เป็นสนามหญ้าที่บัสยืนอยู่ตอนนี้ก็คือหน้ากว้างของสนามหญ้าจะอยู่ที่ 8.5 เมตรนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ลึก16 เมตรเหมือนกันกว้างมากจะตีแบดเตะบอลเล่นวอลเลย์บอลปาร์ตี้หมูกระทะหรือกางเต็นท์หน้าหนาวนะคะได้สบายเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทีละจุดกันนะคะตัวนี้ในส่วนของด้านข้างบ้านที่เหลือนะคะอันนี้บัตแนะนำ present เลยต่อไปเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของโซนด้านหน้า ที่จอดรถนะคะที่จอดรถหน้ากว้างอยู่เกือบ5 เมตรจอดรถได้ ถ้ารถเก๋งได้ประมาณ3คันนะคะแล้วก็ด้านหน้าเราก็จอดได้ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่เหลือนะคะ เราจะปลูกดอกไม้หรือ เอาไว้นั่งรีแลกซ์ตอนเช้าได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ประตูนะคะประตูเรามีประตูใหญ่2บานนะคะตรงนี้เป็นประตู เชื่อมจากห้องนอนใหญ่นะคะ สามารถเดินออกมาได้เลยค่ะแล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านจริงๆจะอยู่ตรงนี้ บ้านยกระดับขึ้น50 เซนนะคะบันได2ชั้นนะคะเดินขึ้นไปก็เจอประตูใหญ่ได้เลยค่ะ ลืมบอกบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะแล้วก็ ห้องครัวมักจะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน ตัวนี้เราออกแบบมาตรงในส่วนของห้องโถงนะคะเราจะทำโล่งหมดนะคะหน้ากว้างตรงของห้องโถงอยู่ที่3.50 เมตร ลึกน่าจะประมาณเกือบ9 เมตรได้ค่ะปูกระเบื้องดูนี่จุดเด่นอยู่ตรงนี้กระเบื้องเราใช้กระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อนนะคะอันนี้คัดมาอย่างดีค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะเราทำเป็นฝ้าหลุมขนาดใหญ่ยาวเลยค่ะแล้วก็มีประดับด้วยไฟระย้านะคะแล้วก็มีไฟดาวไลท์แล้วก็มี LED ด้านข้างตรงนี้ มันมีปลั๊กไฟไว้ให้ เราสามารถทำเป็นมินิบาร์นะคะเป็นเคาน์เตอร์ครัวด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ทำมินิบาร์ได้สบายเลยนะคะ ในส่วนของห้องโถงน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนเพราะว่าที่ดีไซน์ให้มันโล่งๆอย่างนี้เพราะว่าลมด้านหลังกับด้านหน้าจะได้ เข้าหากันบ้านจะได้ไม่ร้อนนะคะแล้วก็ไม่อบอ้าวไม่มืดนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ ประตูเราจะใช้เป็น ลายเขาเรียกว่าลายอะไรนะ ลายไม้โอ๊ก นี่ค่ะห้องนอนใหญ่ที่เป็นประตูเราออกแบบตรงนี้ให้มันโล่งแล้วก็สว่างนะคะประตูจะมีประตูบานใหญ่หนึ่งบานประตู เขาเรียกว่าประตูหน้าต่างนะคะอีก2บาน ตรงนี้เราสามารถเดินเชื่อมได้นะคะ เดี๋ยวบัสเดินออกมาให้ดู เนี่ยค่ะ เวลาเราทำงานหรือนอนตื่นใหม่ๆนะคะเราสามารถออกมานั่งเล่นรีแลกซ์ตอนเช้าได้ส่วนของห้องนอน ลูกน่าจะชอบคุณแม่ก็น่าจะชอบเหมือนกันนะคะห้องนอนใหญ่ตัวนี้เตียง6ฟุตเข้าได้สบายนะคะเตียงใบใหญ่ตู้ใบใหญ่เข้าได้เลยแล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ตัวลืมบอกไปว่าสีภายในบ้านเราทาออกแบบเป็นสีขาวทั้งหมดนะคะบ้านจะได้สว่างนะคะแล้วก็ในส่วนของ ห้องน้ำเราใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าผนังกระเบื้องเราใช้ของแกรนิโตอย่างดีเลยนะคะตัวนี้สวยค่ะแล้วก็แพงด้วยว่าซื้อมากล่องหนึ่งประมาณกับ400กว่าบาท แล้วก็ตัวนี้เราปูตัดลายด้วยโมเสกนะคะให้มันเข้ากันให้มีลวดลายแล้วก็ตัวพื้นกระเบื้องเราก็ใช้กระเบื้องแกรนิโตอย่างดีเลยค่ะตัวนี้ไม่ลื่นนะคะ คนผู้สูงอายุเข้าห้องน้ำบอกเลยไม่ลื่นในส่วนของห้องน้ำสวยไหมคะสวยแบบเรียบๆหรูด้วย ต่อไปในห้องที่2ตัวนี้จะเป็น ห้องนอนเล็กห้องที่2ค่ะ ก็มี หน้าต่างให้2บานนะคะด้านข้าง1บาน ตัวนี้ลมเข้านะคะเย็นอากาศไม่ร้อนค่ะตัวนี้จะเป็นห้องนอนห้องเล็กห้องที่2ในส่วนของห้องที่3นะคะก็คือบัตรออกแบบไว้เผื่อว่า บางคนไม่อยากทำเป็นห้องนอนทำเป็นห้องครัวก็ได้นะคะหรือ เราจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ ตัวนี้ใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นห้องนอนห้องที่ 3 ซึ่งตัวนี้จะเป็นรูปตัว L ฝั่งนี้นะคะ มีกระจกให้ ตัวนี้กระจกจะเยอะหน่อยกระจกจะเป็น 3 บานนะคะ 1 บาน 2 บาน 3 บาน เพื่อที่จะให้ลมรับเข้าออกบ้านจะได้ไม่ร้อนห้องนี้จะได้ไม่ร้อน ตัวนี้เราสามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะแป้งได้สบายนะคะ หรือถ้าเราอยู่กันไม่หลายคนเราจะทำเป็นเคาน์เตอร์ครัวทำเป็นห้องครัวก็ได้ค่ะ สามารถออกแบบได้เหมือนกัน ในส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะคะ จะเป็นห้องน้ำรวม เดี๋ยวเราไปดูกันนี่ค่ะ ก็จะดีไซน์เหมือนกันนะคะ ใช้กระเบื้องแกรนิโตลายเดียวกันเหมือนที่อยู่ในห้องนอนใหญ่นะคะ ตัวนี้จะบอกตรงๆว่า แค่ห้องน้ำก็หมดหลายหมื่นแล้วนะคะ ในส่วนของห้องน้ำห้องรวมห้องที่2นะคะ ต่อไปเป็นหลังบ้าน เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน หลังบ้านเราจะเว้นเนื้อที่ไว้ให้เยอะมาก น่าจะกว้างประมาณ3เกือบ4 เมตรเลยนะคะ ตัวนี้เราจะต่อเติมเป็นห้องครัวก็ได้ หรือที่ซักล้างก็ได้ หรือจะทำเป็นออฟฟิศเล็กๆข้างหลังก็ได้นะคะ นี่ ด้านหลังค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน เนี่ยค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้ภูมิใจเสนอเลย ถ้าใครซื้อบ้านชานเมือง ที่จริงตัวนี้ก็ไม่ได้ชานเมืองมากนะคะ ก็ออกจากตัวเมืองมานิดนึง เราจะเน้นให้พื้นที่ให้ลูกค้าสำหรับว่าอยากต่อเติมก็ได้ หรือไว้เอาเป็นที่พักผ่อนได้ทำกิจกรรมที่บ้านได้นะคะ เป็นไงบ้างคะบัสพาไปรีวิวแต่ละจุดหวังว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ บ้านหลังใหญ่เนื้อที่เยอะเนื้อที่100 ตารางวานะคะ ขอทวนนิดนึงนะคะ บ้าน1งาน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ที่ตั้งบ้านม่วงตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จุดเด่นนะคะ ใกล้ตลาดบ้านม่วง ใกล้เซเว่นนะคะ สั่งเซเว่นปุ๊บเซเว่นมาส่งได้ทันทีเลยค่ะ แล้วก็ห่างจากถนนมะลิวัลย์แค่ 3 นาทีนะคะ ห่างจาก โรงเรียนนครขอนแก่นแค่ 5 นาที หรือคุณจะเดินทางไปสนามบินใช้เวลาแค่ 18 นาที เซ็นทรัลมข.ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีนะคะ เดินทางสะดวกเพราะถนนทั้งหมดถนนมะลิวัลย์อยู่ที่ประมาณ 8 เลนนะคะ รถไม่ติดคนสัญจรเยอะ แล้วก็ บ้านม่วงตำบลบ้านทุ่มใกล้โรงงานนะคะ ทั้งหมด 15 แห่งฮิตาชิชิเคชูคนอยู่เยอะแล้วก็เป็นแหล่งเป็นหมู่บ้านที่รองรับความเจริญเติบโตได้ค่อนข้างจะสูงนะคะ ถ้าสนใจหลังนี้เปิดจองแค่หลังเดียวเท่านั้นนะคะ ราคา2เท่าไหร่ดี 2,690,000 แต่ถ้าใครโทรมาหรือติดต่อมาภายในเดือนกันยายนนี้นะคะบัตรลดให้ 200,000 เหลือแค่ 2,490,000 จุๆอย่าไปบอกประเมินนะคะ เดี๋ยวว่ามีทอนให้ 200,000 ถ้าชอบก็โทรมาได้ที่เบอร์ 33298768 นะคะ และก็หรือโทรที่เบอร์น้องแบงค์น้องแบงค์เบอร์อะไรคะ
085 ครับ
085
906
906
6093
6090 นะคะ ช่างแบงค์ก็ติดต่อได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ